ตอนนี้มี 38 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะที่เจอการระบาดของโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกออกมาระบุว่าอยากจะให้แต่ละประเทศนั้นอย่าตื่นตระหนกนะคะแต่สิ่งที่ควรทำก็คือการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะเจอจำนวนของคนติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันบริษัทผู้ผลิตวัคซีนก็ควรปรับสูตรให้สามารถรับมือกับโอไมครอนได้ค่ะ
This is something we've been saying from the beginning of the pandemic.
หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การ อนามัยโลกหรือ
Not panic.
WHO ให้สัมภาษณ์รอยเตอร์ใน
It was we're in a different situation today than we were at the beginning of 2022.
วันศุกร์ว่า ขณะที่โควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอ ไมครอน
So we know what to do, we know how it works.
ดูเหมือนจะแพร่เชื้อได้เร็วมาก ขึ้น
And so
การตอบ สนองที่ถูกต้องคือการเตรียมความพร้อม
this was something that we had expected. We know things will emerge, we
ระมัดระวังและ อย่าตื่นตระหนก
will learn about the variant.
ขณะนี้ ยังเร็วเกินไปที่จะ
And so
บอกว่าวัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
it is something to worry about. Certainly, we didn't want to see another variant emerge and spread around the world at this stage of the pandemic, certainly not optimistic,
ต้องปรับสูตรหรือไม่ และเป็น ไปไม่ได้ที่จะ คาดการณ์ว่าโอไมครอนจะ กลายเป็นไวรัสสายพันธุ์หลักระบาดทั่วโลกแทนสายพันธุ์เดลต้าหรือไม่
but we're not prepared and cautious, but I think we're much better prepared than we were.
ซึ่ง ตอนนี้องค์การอนามัยโลกเรียกร้องไปยังประเทศต่างๆให้ส่งเสริมขีดความสามารถด้านการสาธารณสุขและเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพื่อต่อสู้กับการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เกิดจากโอไมครอนโดยบอกว่ามาตรการควบคุมการเดินทางอาจจะซื้อเวลาได้แต่ไม่ใช่คำตอบค่ะ ขณะที่การปรากฏขึ้นของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าพอใจแต่ทางหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวว่าโลกมีความพร้อมดีมากขึ้นเมื่อพิจารณาจากการพัฒนาวัคซีนนับตั้งแต่ไวรัสโควิด -19 เริ่มต้นการระบาด
Be prepared and cautious. And this is something we've been saying from the beginning.
โดยจนถึง ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากเกี่ยวกับไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนซึ่งพบการระบาดครั้งแรกในทวีปแอฟริกาเมื่อเดือนที่แล้วและลุกลามไปในมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกโดยหลายประเทศในยุโรปกำลังเผชิญกับการระบาดรอบใหม่ของสายพันธุ์เดลต้าอยู่แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โอไมครอนระบาด โดยเธอบอกว่าสายพันธุ์โอไมครอนดูเหมือนจะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้น 3 เท่าในแอฟริกาใต้เมื่อเทียบกันกับสายพันธุ์ก่อนหน้านี้แต่วัคซีนยังใช้ได้ผลและเมื่อถูกถามถึงความจำเป็นในการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิประจำปีเธอกล่าวว่าองค์การอนามัยโลกกำลังเตรียมทุกอย่างซึ่งอาจจะรวมทั้งการฉีดวัคซีนเพิ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประชาชนบางกลุ่มอายุหรือในส่วนของประชากรที่มีความเปราะบางหรือไม่อาจจะต้องใช้วิธีการปรับสูตรวัคซีน โดยขณะนี้ค่ะไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนระบาดเข้าสู่เอเชียแอฟริกาอเมริกาตะวันออกกลางและยุโรปแล้วและ 7 ใน 9 จังหวัดของแอฟริกาใต้ซึ่งพบโอไมครอนระบาดครั้งแรกด้วยตอนนี้รัฐบาลในหลายประเทศเลือกใช้มาตรการคุมเข้มการเดินทางเพื่อหวังสกัดไวรัสดังกล่าว โดยเธอได้กล่าวว่าโอไมครอนนั้นแพร่เชื้อได้สูงมากนะคะและยังได้อ้างข้อมูลจากแอฟริกาใต้ที่พบว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นมา2เท่าซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ถือว่าแตกต่างจากการระบาดเมื่อ1ปีก่อนเพราะว่าตอนนี้ถือว่ามีความพร้อมมากขึ้น โดยไวรัสสายพันธุ์เดลต้ามีผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากถึง99%ส่วนสายพันธุ์โอไมครอนแพร่เชื้อได้ง่ายและเร็วกว่ามีโอกาสที่จะแซงกลายเป็นสายพันธุ์หลักของโลกซึ่งมีความเป็นไปได้แต่ยังคาดเดาได้ยากและเร็วเกินไปที่จะสรุปเกี่ยวกับไวรัสโอไมครอนทั้งหมด ขณะที่ไมค์ไรอันผู้อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกได้กล่าวว่าไม่มีหลักฐานสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงสูตรวัคซีนให้เหมาะสมกับโอไมครอนเนื่องจากขณะนี้เรายังมีวัคซีนประสิทธิภาพสูงให้ได้ใช้งานและใช้ได้ผลดีเราต้องมุ่งเน้นไปที่การแจกจ่ายวัคซีนอย่างเท่าเทียมมากกว่านี้และต้องพุ่งเป้าฉีดวัคซีนให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่สุด ขณะที่คริสเตียน ลินไมเออร์โฆษกของ WHO แถลงข่าวในนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าผู้ผลิตวัคซีนควรเตรียมความพร้อมความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของตนเองค่ะ
ต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของทางองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะที่มีการบริจาคเงิน 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะให้กับทางแอฟริกาใต้ในการสู้กับโอไมครอนค่ะรวมไปถึงสถานการณ์โควิดในแอฟริกาใต้นะคะตอนนี้พบว่ามีผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมากยิ่งขึ้นแต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตจากสายพันธุ์โอไมครอนค่ะ ดร.มาเรียแวนเคิร์กโฮฟหัวหน้าฝ่ายเทคนิคว่าด้วยไวรัสโควิด -19 องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ค่ะสรุปสถานการณ์ล่าสุดของโอไมครอนเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อใน 38 ประเทศจาก 6 ทวีปที่ WHO ประจำอยู่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากเดิม 23 ประเทศเพียงเมื่อ 2 วันก่อนแต่ยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตจากโอไมครอนนะคะโดยเตือนค่ะว่าข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่าโอไมครอนมีความสามารถมากขึ้นในการติดต่อของโรคแต่ยังต้องศึกษาต่อไปนะคะว่าโอไมครอนติดต่อได้ง่ายหรือไม่เมื่อเทียบกับเดลต้า โดยทางแวนเคิร์กโฮฟยืนยันนะคะว่าขณะนี้เดลต้ายังคงเป็นโควิดกลายพันธุ์ที่ยังครองโลกอยู่ ขณะที่ตูนิเซียค่ะถือเป็นประเทศล่าสุดที่รายงานพบผู้ติดเชื้อโอไมครอนรายแรกเมื่อวานนี้เป็นชายวัย 23 ปีมาจากประเทศคองโกเดินทางมาถึงตูนิเซียจากสนามบินเมืองอิสตันบูลของตุรกีทำให้จำนวนประเทศที่พบโอไมครอนเพิ่มเป็น 39 ประเทศ แวนเคิร์กโฮฟยังสรุปสถานการณ์โอไมครอนล่าสุดในประเทศแอฟริกาใต้โดยโอไมครอนทำให้ผู้ป่วยโควิดเข้าโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในแอฟริกาใต้ยังไม่พบหลักฐานว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตแต่อย่างใด ขณะเดียวกัน ดร.อับจูซาลัมเกว ผู้อำนวยการ สถานการณ์ฉุกเฉินระดับท้องถิ่นทวีปแอฟริกาของ WHO ค่ะเปิดเผยบอกว่า WHO ได้มีการจัดสรรงบประมาณ 12 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยประเทศต่างๆทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาต่อสู้กับโอไมครอนในช่วง 3 เดือนข้างหน้านี้ นอกจากนี้ WHO ยังได้ส่งคณะผู้เชี่ยวชาญไปยังแอฟริกาใต้ที่จังหวัดกัวเตง โดยให้เจ้าหน้าที่แอฟริกาใต้ตามรอยผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโอไมครอน
Okay, so it's still very early days in terms of our understanding of this variant.
รวมทั้งส่งคณะผู้เชี่ยวชาญไปช่วยถอดรหัสพันธุกรรม
And again, we're grateful for the information that's coming in daily.
โอไมครอนใน 3 ประเทศแอฟริกาตอน ใต้
It will take weeks, as you said, to know exactly what
นั่นคือบอตสวานาโมซัมบิกและนามิเบียด้วยค่ะ
Omicron.
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ